นี่มาแนะนำปืน Browning Hi-power นะครับ P35 นะครับ หรือผลิตในปี 1935 นะครับ จับปืนทุกครั้งนะครับ ปลดแมกกาซีนออกมา ตรวจดูลูกกำลังเพลินนะครับ อันนี้ก็ไม่มีลูกและปืนก็ปลอดภัยนะครับ โอเค ตัวนี้จะบอกจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยของมันนะครับ ก็คือทำไมไม่มีคนเล่น และทำไมไม่ค่อยเห็นในไทย ตัวนี้เป็นปืนที่ดีที่สุด ในบรรดาปืนพก 9 มม.นะครับ ขึ้นชื่อเลยแต่ จะบอกว่าทำไมมันตกยุค มันก็ไม่เชิงตกยุคหรอกครับ ที่ไม่ค่อยมีคนเล่นก็เพราะ มือหนึ่ง ราคาร้านในตำนานเป็นผู้จำหน่ายเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ คราวนี้ราคามันก็ตั้งแพงมหาโหด 200,000 ถึง 300,000 นะครับ แต่ปัจจุบันผมไม่รู้ว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้นอ่ะ ก็ถึงเล่นกันมือสอง แต่มือสองก็ไม่ค่อยมีคนปล่อย แต่ ก็ นั่นแหละครับ คือราคา 1 และ 2 คือรูปทรงมันดูเก่าๆตกยุคนะครับ แล้ว 3 ก็คือ เมื่อก่อนจุดเด่นของมันก็คือเป็นปืนลูกดก คือเป็นปืนแม็กแถวคู่ อย่างนี้นะครับ แล้วจุดเด่นตัวนี้ก็คือถูกลบไปด้วยปืนสมัยใหม่ๆ เช่นก๊อก ปืนพกแถวคู่นะครับก๊อกบ้าง STI บ้าง บาเลต้าบ้าง แต่คือความเพียวมันก็สู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ส่วนมากคนที่ซื้อมักจะสะสมกันนะครับ มายิงเล่นบ้างเป็นบางครั้ง บางทีผมเอาไปยิงในสนามคนยังมองเลยว่าปืนอะไรวะเนี่ย แล้วจุดด้อยของมันนะครับ ก็คือรูปทรงมันดูโบราณ นะครับ แล้วก็ แม็ก safe magazine อันนี้ผมถอดออกไปแล้วนะครับ จะมีก็คือ safe magazine จุดดีก็คือถอดแม็กออกปืนจะยิงไม่ได้ ป้องกันปืนลั่น ป้องกันลูกคาลำนะครับ แล้วถอดแม็กออกไม่ได้กระชับสไลด์ดู จุดเสียก็คือ ปืนจะพิการนะครับ ถ้าไม่มีแม็ก เคยมีหน่วยทหาร SAS นะครับ เคยโดนผู้ก่อการร้ายมา 6 คน ใช้ปืน Browning Hi-pwer นะครับ ถอดแม็กออกกำลังจะบรรจุกระสุนปั๊บ ผู้ก่อการร้ายมาก็นำยิง แต่ปืนตัวนี้หันไปก่อนแล้วยิงไม่ออกเพราะแม็กไม่มี ก็เลยโดนยิงตายไปนะครับ กับเพื่อนๆเขาก็บอกว่าถ้าปืนก็บอกนะไม่มี safe magazine ก็คงจะ อยู่รอด แต่บางคนก็บอกว่าตายอยู่ดีนะครับ มาตั้ง 6 คน ตัวนี้เป็น คนออกแบบเดียวกับโค้ก1911นะครับ ที่รู้จักกันดีนะครับ ก็คือเป็นแก้ไขจุดข้อด้อยของ 1911 คือ 1 จุลูก 1911 จุลูกได้น้อย อันนี้ก็เลยทำแม็กแถวคู่ 2.45 รู้สึกว่ามันจะแรงไปนะครับ แรงไปสำหรับป้องกันตัว เขาก็เลยทำลูก 9 มม. นะครับ แล้วก็ 3 ลดอะไหล่ ในปืนลดชิ้นส่วนให้มากได้มากที่สุด เช่น เมสปริงไม่มีนะครับ ลดค่าอะไหล่ไปบูทหน้าไม่มีนะครับ แล้วก็ หลอดเข้าสปริงหรือว่า bushing ไม่มีนะครับ แล้วก็ตรงเตงในลำกล้องไม่มีนะครับ ผมจะถอดให้ดู นี่นะครับ ตรงเตงตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้ใช้ลำกล้องขัดกรด้วย บักสไลด์เหมือนกันกับ 1911 แต่จะใช้ แกน ลำกล้องนั้น ดู แกนลำกล้องตัวนี้นะครับ ใช้การขัดกรเลื่อนลงนะครับ ก็คือปืนจะอยู่อย่างนี้ แล้วก็จะเลื่อนลงนะครับ แต่ใน1911จะใช้ตรงเตงนะครับ จะลดการปัญหาคือตรงเตงยืดอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็หลังอ่อนจะไม่มี safety หลังอ่อนนะครับ ก็คือ บางทีมันยิงไปมากๆแล้ว safety หลังอ่อนมันสึกหรอ แล้วพอไม่มีปั๊บปืนก็จะยิงไม่ได้นะครับ ลดค่าไหลไป แล้วจุดด้อยของมันก็คือที่ผมบอกรูปทรงโบราณบ้างอะไรบ้าง โอเค ปืนตัวนี้ก็ หายากในไทยอยู่นะครับ ที่หายากก็เพราะมือสองไม่ค่อยมีคนปล่อยนะครับ แต่มือหนึ่งก็ราคามหาโหดอย่างที่ผมบอก จริงๆราคามันควรจะอยู่ที่พอๆกับ 1911 นะครับ โอเค จะตัวนี้ออกมามีอยู่ไม่กี่รุ่นนะครับ ไม่กี่รูปทรง ว่ารุ่น นี้จะเป็น P35 จะออกมาเป็น2แบบนะครับ คือแบบศูนย์หลังปลายกับศูนย์หลังปรับได้นะครับ แล้วก็ขอเก็บปลอกก็อยู่ข้างในนะครับ อยู่ข้างในเหมือน 1911 นะครับ ขอเก็บปลอก แล้วรุ่นที่2ก็คือ จะตัดตัวร่องตัวนี้ออก ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรนะ ตัดร่องตัวนั้นออก แล้วขอเกียร์ปอกจะย้ายออกมาอยู่ข้างนอก แต่โครงล่างชุดเดียวกันนะครับ รุ่นที่3ก็คือ จะไม่รู้สึก รุ่นที่2จะไม่มีร่องด้วยแต่รุ่นที่3จะปิดหมดเลยนะครับ แล้วก็ safe จะมีปีกอันใหญ่ๆออกมานะครับทั้งสองข้าง ถ้าเป็นรุ่น Practical ก็จะเหมือนกันนะครับแล้วจะมีรุ่นไกลท้องอีกนะผมก็เรียงลำดับไม่ถูกนะครับ เพราะข้อมูลมันไม่ค่อยมีเลย แมกกาซีน ตัวปืนแมกกาซีนนะครับก็คือ ยังคงรูปทรงของ 1911 ก็คือ 17 องศานะครับ 17 องศา สังเกตดูว่าองศาแมกกาซีนจะเหมือนกันกับ 1911 นะครับแต่ผมยังไม่ได้ลองเอา 1911 แถวคู่มาลองเสียบดู โอเคผมจะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนถอดประกอบนะครับ ว่าจะเป็นยังไงวันนี้มาแนะนำปืนกันเฉยๆนะครับ ก็ข้อดีก็คืออย่างที่ผมบอก วิธีถอดก็คือ safe จะมี2ร่องนะครับเผื่อบางคนยังไม่รู้และบางคนจะหาอยู่นะครับ เพราะในไทยก็มีอยู่ 2-3 คลิปนะครับที่แนะนำปืน Browning Hi-power จะมี2ร่องนะครับ safe ไอ้ร่องแบบ safety นะครับ เข้าไปร่องหน้าสุดนะครับก็เลื่อนข้างๆสไลด์ขึ้นนะครับ แล้วก็ดันปุ่มล็อกข้างล่างสไลด์เหมือน 1911 เลยนะครับ ดันออกมา โอเค ก็ปลด safe ลงนะครับ ก็จะถอดง่ายกว่า 1911 นะครับ ก็ได้มาแล้วลำกล้องถึง 911 ก็ต้องถอดบูทหน้าถอดสปริง เสียทิ่มตาแตกอีก <laughs> โอเค เดี๋ยวมาถอดโดยละเอียดโดยคลิปหน้านะครับ โอเคครับขอบคุณครับมาแนะนำปืน บราวนิ่งตัวนี้อยู่ในสงครามอินโดจีนสงครามเวียดนามนะครับ ลืมบอกไปว่ากองทัพสหรัฐได้ส่งปืนมากองทัพใต้ดินของไทยนะครับหรือผมบอกไปแล้วจำไม่ได้แล้วนะ แล้วคราวนี้ ปืนมันเยอะจัดแล้วคราวนี้ทางรัฐบาลไทย ก็เกรงว่าปืนที่ไม่ได้อยู่ในการควบคุม จะทำร้ายแบบไม่ได้มีการบันทึกทะเบียนนะครับก็เลยให้มาขึ้นทะเบียน ก็เลยไปตอกเลขทำขึ้นทะเบียนเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นปืนน้ำจดเหมือนกันนะครับเพราะ รู้สึกว่าถ้าจะไม่ใช่รุ่นน้ำจด ใช้ในการพาณิชย์ผมรู้สึกว่าจะ ไม่แน่ใจว่าจะไม่มีพันท้ายนะครับก็นั้นผมก็ไม่มีข้อมูล ตัวนี้ก็ยิงมาเยอะพอสมควรนะครับก็สไลด์ก็หลวมตามอาการ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับถอดประกอบ